Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในรูปแบบวิดีโอนะคะพี่จ๋าวันนี้ต้อง ขออภัยใน YouTube อย่างสูงนะทุกคนวันนี้ ใน YouTube วันนี้ไม่สวยเลยนะคะ แต่ว่าในปฏิทินของเรานะ ฟันเก้านะก็ยังมาแบบจุกๆให้เราเห็นอยู่นะคะมาดูกัน วันนี้นะวิ่งบนมาครบเลยค่ะ เก้า สี่ หก หนึ่ง หก เก้า นะวิ่งบนครบเลย สามตัวก็เฉียดมากๆนะคะ เรามี เก้า หก เจ็ด มันมา เก้า เก้า หก เก้า นะคะ ดูเอาเองแล้วกันพี่พี่จ๋านะ ใกล้เคียงมากนะคะ อืมนะ ก็อืมไม่เป็นไรเนาะเราอันนี้เราก็ได้ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง มาตัวเดิมเลยนะคะ อืมบนล่างเลย เก้า เก้า กับ หนึ่ง เก้า นะคะ ก็วันนี้ฟัน ฟันเด้งแล้วกันเนาะ เก้าเด้งของเรานะคะ ก็ดีใจด้วย วันนี้ เอ่อ เก้าสี่ ตรงนี้มันก็มาตรงนี้นะทุกคนนะเห็นไหม เก้าสี่แปด นะหืม เก้าสี่แปด เรามี เก้าหกแปด นะคะ อืม เก้าหกแปด เก้าหกเจ็ด นะทุกคน อ่ะ ตำแหน่งนี้ลองดูนะ อาจจะไปสามรัฐให้เรานะคะ วันนี้นะคะ ตำแหน่ง โอ้ <laughs> อะไรอะ ทำไม ทำไมนิ้วมือเป็นอย่างนี้อะ อ๋อ ครีม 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 ทุกคนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ เก้าสี่ กับ เก้าเจ็ด ก็ยังน่าลุ้นในสามรัฐนะคะ ลองดูนะวันนี้ ก็ไม่ได้ขี้เหร่เมื่อวานนี้สามตัวแตกนะสำหรับปฏิทินก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะอีกประมาณ สี่ห้า วันเนาะใครยังไม่มีปฏิทินแล้วสนใจก็ทักมาได้เลยนะลอตโต้จีวีสองพันสิบแปดนะหรือว่าใต้คลิปนี้นะคะจะมีคำว่าสั่งซื้อปฏิทินนะทุกคนจ๋าหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะใครจะเอาไปเทียบหวยไทยออมสินก็น่าจะปังๆนะงวดนี้นะ โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาใน YouTube กัน <laughs> โอ้ทุกคนวันนี้ต้องบอกเลยว่าจะไปลาวหรือเปล่าวะเนี่ยนะทุกคนลาวยังไม่ออกนะตอนหนูทำวิดีโออะค่ะหนูทำวิดีโอก่อนเนาะนะคะ ตัวเด่นเรามาสี่แปดทุกคนนอกนั้นไม่มาเลยค่ะเราไม่มีหกเก้าด้วยไงทุกคนไม่มีหลักศูนย์ด้วยนะคะเจ็ดสองของเรามีในชุดตรงนี้ทุกคนนะอ่ะเรามีเจ็ดสองในชุดตรงนี้หืมมันก็ไม่มาเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้าอะไรอย่างงี้ให้เราเนาะนะคะก็ไม่เป็นไรทุกคนนะเจ็ดสองยังมาอยู่ตรงนี้เราเห็นอยู่นะนอกนั้นก็ไม่เข้าเลยวันนี้ขออภัยอู้ ไม่ทุกคนหนูกันไว้ให้อยู่นี่เอ้ยเจ็ดสองของเรามีเจ็ดสองสองเจ็ดนะ เฮ้ยตัวกันเรามีอยู่นี่หว่าพี่พี่จ๋า ขออภัยขออภัยเห็นละเห็นละนี่ตัวกันของเรานะ ตัวกันของเราได้สองเจ็ดเจ็ดสองตรงนี้ว่าไปใจหายแวบนึกว่าจะไม่เข้าเลยนะเอ้ยขออภัยจริงๆค่ะมามาอยู่มาอยู่มาอยู่นะเจ็ดสองของเราตรงนี้เข้าอยู่นะโอเคนะไปลุยกันต่อเอ้ยเข้าอยู่ให้ใจชื้นใจชื้นนะ <laughs> ได้สามไปแล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดตรงนี้หนึ่งตัวนะคะโหนึกว่าจะไม่มาเลยอะ มาหนึ่งตัวดีกว่าไม่มาเลยนะคะ อ่ะลุยกันต่อค่ะสำหรับวันเสาร์นะคะวันเสาร์ของเรานะคะ วันเสาร์ของเรา ได้ตามนี้เลยวันเสาร์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์เนาะมันเคยแตกสามตัวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเสาร์นี้มันจะเป็นของเราไหมนะคะเก้า แปด เจ็ดนะคะ ห้า สี่ สาม ไปกันไวๆทุกคนวันนี้เอออันนี้มันอะไรวะเนี่ยทำไมมันมาเรื่อยเลยอะ เอ๊ะ อะไรอะ ไปกินอะไรมาวะแป๊บนึงนะ <laughs> เออเนาะไม่ตัดเลยแล้วกันนะเก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า สามนะคะ ห้า แปดนะ ห้า เจ็ดแล้วก็ห้า สามนะคะ ตอนนี้อากาศที่เยอรมันแย่มากทุกคนคือแบบหนาวมากนะคะ สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ สามนะสำหรับตัวกันสำหรับตัวเจาะนะคะส่วนตัวกันนะคะก็จะเป็นแปด หก เจ็ด หกนะคะแล้วก็สาม หกนะคะ แปด หก เจ็ด หกแล้วก็สาม หกโอเค นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เลขไหลยังมาอยู่ไหม โอ้วันนี้เลขไหลมาครบเลยทุกคนต้องบอกเลยว่าใครเป็นแฟนเลขไหลของหนูนะ คือน้อยมากที่จะหลุดก็คือเดือนนึงหลุดสักไม่เกินห้าวันอะทุกคนนะเลขไหลนะเลขไหลสมมติเลขไหลสำหรับสายรูดเลขไหลนะใครชอบเลขไหลอย่าพลาดเลยสายไปทินเห็นเลขไหลก่อนเพื่อนแน่นอนนะคะ ห้ากับเจ็ดนะวันพรุ่งนี้ห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า สามนะคะเก้า เจ็ด ห้า เจ็ดแล้วก็สี่ เจ็ดสำหรับหวยออมสินกับหวยรัฐบาลหนูจะลงให้วันนี้นะเพราะฉะนั้นไปติดตามที่ช่อง Lottobanban สาขาสองได้เลยนะคะวันนี้จะลงให้นะพี่จ๋ามาละเดี๋ยวหนูจะเล่าความฝันในช่องนั้นให้ฟังแล้วกันเนาะนะคะห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม เก้า เจ็ด ห้า เจ็ดแล้วก็สี่ เจ็ดนะคะในวันที่ยี่สิบเจ็ดวันเสาร์นะคะ สามตัวนะทุกคน สามตัวหนูจับลายนี้ให้แล้วกันเนาะนะคะก็จะเป็นสาม เจ็ด สี่นะคะสาม เจ็ด ห้านะ แล้วก็สาม เจ็ด เก้านะคะ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปด ห้านะคะแล้วก็เจ็ด แปด เก้านะคะ ในวันเสาร์ก็มาลองดูกันนะคะ ตัวที่ชอบก็จะเป็นสาม เจ็ด เก้ากับเจ็ด แปด เก้านะคะในพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีตัวชนไหม พรุ่งนี้มีตัวชน นะคะมีตัวเจาะชนด้วยนะคะมีตัวเจาะชนด้วยนะ มีตัวเจาะชนนะคะ มีตัวเจาะชนอยู่ประมาณ หนึ่งตัวทุกคนมีตัวเจาะชนอยู่หนึ่งตัวอีกแล้วนะคะยังไงก็ลองดูนะสำหรับสาย YouTube กับสายไปทินนะดูเทียบเลขเหมือนเทียบเลขให้มันให้มันได้ตัวชนนะนะคะ นี่นะคะวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นนิดนึงนะคะราชินีคลิปสั้นนิดนึงวันนี้ <laughs> แล้วก็ มา มาดูตัวฟันกันนะคะ จริงๆมันมีตัวชนนะทุกคนนะ มันชนค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ก็ชนนะคะ อ่ะ ฟันห้าแล้วกันพรุ่งนี้ ฟันห้าไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะมันมีตัวชนนะค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็เจ็ดไป สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดนี้ก็น่าสนใจทุกคน เพราะว่ามันเป็นเลขไหลด้วยนะคะ เอาละถ้าใครอยากเห็นเลขไหลก่อนเพื่อนนะ ใน ในชุดเลขไหลก็ต้องอุดหนุนไปที่น้องนะ เพราะฉะนั้นจะได้เลขไหลไปก่อนเพื่อนเลยนะคะ ตาตามนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Lottobanban สาขาสองนะ เดี๋ยวหนูจะลงไทยกับออมสินให้ตรงนั้นนะคะ ฝันมาแล้วเดี๋ยวหนูจะไปเล่าให้ให้ฟังในความฝันนั้นเนาะ เดี๋ยววันเสาร์เรามาย้ำกันอีกทีนะ พรุ่งนี้เรามาเจอกันไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ประมาณ ไลฟ์สดนะคะ ทุ่มสี่สิบห้านะ โดยประมาณนะ วันพรุ่งนี้นะ เจอกันพรุ่งนี้ทุกคน สวัสดีค่ะ